แล้วนี่คือกู้ภัยฉบับใหม่
บล็อกเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยทำไมกดวางเครื่องไม่ได้สู
สูเธอหลังเธออะเอเลี่ยนอะ
มันมาแล้วว้าย
แต่ว่า
เฮ้ยนี่นี่นี่ดูโอ้ย
อย่าว่าน้องอย่าว่าน้อง
เออ
เอออย่าว่าน้อง
มันไล่ใครไป
เชี่ยไม่
มันหิวแล้ว
แขวนก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเพิ่งยังไม่โดนสักเฟสเลย
อู้ my god skill check เด้งปั๊บทัน
มาแล้ววะ โอ้โหเหี้ยแม่งอย่างเยอะเลย
นี่โดน
ก็สวัสดีกับท่านผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Dead by Daylight นะครับตอนนี้เราก็จะมาเล่นเซต perk กู้ภัยฉบับใหม่ที่ผมได้ลองคิดค้นขึ้นมาเองนะครับกับเซตนี้เลยโดยหลักๆจะมีสอง perk นี้ด้วยกันอย่างแรกเลย perk เรียนรู้ด้วยตนเองเมื่อเราทำการรักษาผู้รอดชีวิตคนอื่นเนี่ยและเรากด skill check ได้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นทีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเป็นสูงสุดห้าโทเค็นเมื่อเรามีสูงสุดถึงห้าโทเค็นเนี่ยก็จะสามารถแบบ skill check ปุ๊บเกือบเต็มหลอดแล้วก็ฮิวเสร็จได้เลยทันทีต่อไป perk หนึ่ง สอง สาม สี่ของ V บุญยศักดิ์ก็ perk นี้เนี่ยเมื่อเรากดใช้ความสามารถที่สองหรือว่ากด F เราจะทำการยืนทำการแสดงเพื่อนรอบๆตัวเราสิบหกเมตรกับตัวเราเนี่ยจะมี buff ด้วยเพิ่มโอกาส skill check เด้งขณะรักษาหรือซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา เก้าสิบ วินาทีด้วยกันครับผมโอเคส่วนที่สอง perk นี้เนี่ยก็จะเอาอะไรมาก็ได้อย่างเช่นมองไม้เพื่อที่จะเอาตัวรอดหรือไม่ก็มองเพื่อนเจ็บหรือไม่ก็ให้เพื่อนเราเห็นเราเวลาเพื่อนเขาเจ็บประมาณนี้หรือจะเอาฮิวเรือมาก็ได้แล้วแต่หลักๆจะเป็นสอง perk นี้ด้วยกันโอเคก็ไปดูโอเคจบ cut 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 พูดไปดูเรื่องอะไรวะ
แบบหนีหนีฆาตกรที่วันยันเช้าไอ้
เออ เย็ดเที่ยงวันยันรับจอ
โหด่านนี้ โคตรแคบเลย
เย็ดเย็ดไอ้เฟลิกซ์มึงวิ่งจูนเลยวะเย็ดเย็ดไอ้เฟลิก
ผมละผมละกัน
นี่นี่ทำได้ป่ะทำได้ป่ะทำได้ป่ะ
ไม่
ใจ ตัวเอง
ไม่ดูไม่ดูเฮ้ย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 ไอ้
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเอเลี่ยนเหรอ
เหี้ยซีนีมอฟ
เอเลียนอาซีน
เออซีนีมอฟมา
เจโนม็อบเหรอ
มา อ้า
เพิ่งจะดูหนังไม่มาเนี่ยเจอแล้วเนี่ย
ว เจ้า
เจอ skin เปล่า
ไม่ไม่ skin เดิมยังไม่เจอ Alien Queen
เย้เย้ตูดเบิ่มๆนะ
อยากเจอนางพญาวะอยากรู้ว่าตัวมันใหญ่แค่ไหนอะ
เงี้ยเงี้ยนางพญาเอเลี่ยนว่ะ
ใหญ่แล้ว
โอ้ยเซฟแล้วแบบตอนนี้เนี่ยมีเด็กดูไลฟ์กูอยู่เนี่ยเฮ้ยคุณพูดอะไรออกมาเนี่ยนายภูริ
สู้เธอเล่นได้เปล่า
หางมันยาวมา
วัฒน์
เอเอเลี่ยนเอเลี่ยนไร้ฝีมือมากเลยอะ
กระวัง
หาเราไม่เจอดูดิมันมันวิ่งผ่านมันคลานผ่านไปแล้วเออ
เฮ้ยมันมุมต่ำเอเลี่ยนอะมุม
มันมันคลาน
เฮ้ย
มุมมันต่ำเวลามัน
มันคลาน
เฮ้ยกงต่ำ
คานอะ
มันคลานผ่านผมไปแล้วมัน ไม่สามารถทำการโจมตี
โอ้ยมันอยู่กับบอสเอ้ย
เอ้ยเอ้ยอะไรนะ
แล้ว
ปกติเหรอ
เฮ้ย
ไม่ชินว่ะ
ไม่ไม่มัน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 คลานผ่านผมเดี๋ยวผมจะไป
ไอ้ติดแดง
นี่โดนเผาโดนเผา
หาเครื่องปั่นไฟซ่อมทำการ ซ่อมโดยการเอาประแจขันแล้วก็ต่อสายไฟใหม่
โอ้ต้องมันต้องอธิบายครบเครื่องขนาดนี้เลยเชียวเหรอวะ
โอ้ยห่างยาวอะดิ
โมซูได้รับบาดเจ็บก่อนล้มไปแล้ว
ไม่นะโมซูเบโซ
ตอนตอนตอนนี้กำลังกำลังขึ้นบันไดขึ้นชั้นสองไปทำการซ่อมเครื่องอยู่คนเดียว
โอ้เชี่ย
ลองลองพูดแบบ
ไอ้มึงซ่อมเหี้ยอย่างนี้วะ
เออ
โอ้แม่งนี่ <laughs> อะไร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 ชี้อะไรเฮ้ยชี้อะไร
บล็อกเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยทำไมกดวางเครื่องไม่ได้สู
สูเธอหลังเธออะเอเลี่ยนอะ
มันมาแล้วว้าย
แต่ว่า
เฮ้ยนี่นี่นี่ดูโอ้ยวางได้จังหวะเลยว่ะ
เฮ้ยหางมันยาวเอ้ย
เดี๋ยวช่วยมอสก่อนเฮ้ยกำลังช่วยนะไปเอาไปช่วยมอสเลยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนไป
เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูช่วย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 
ปั่นไฟ ไม่กูช่วย
โอ้ย
กูเป็นหมอกูอยากช่วย
มึงแย่งกันทำความดีมึงแย่งกันทำความดี
กูกูกูเป็นหมอกูจะช่วยกูเอาหมอมากูจะช่วยเว้ยแย่กูช่วยนะเว้ยเออเนี่ยเจ็บไปเลย
โอ้ย อ้าว
<laughs> มอสฮิวเลยมอสเขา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 ลอง
เกาหลังเลยไหมเกาเกาเกา
เฮ้ยมึงหางยาวมากเหรอวะ
จูกันอยู่
เชี่ยเอ้ยแล้วกูล้มแล้วกูผมล้มตอน
อ้าวอยู่ข้างในเหรอ
ป๊อปป๊อปวิ่งมาหาได้ปะ
เสา
ได้ได้วิ่งเข้าบ้านกัน
เอ้าไอเอเลี่ยนนี่โคตรโง่เลยว่ะเธอเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ได้ได้
เกาหลังกันเกาหลัง
เออ
เอ๊ะ
เอเลี่ยนนี่มันวิ่งมันมันวิ่ง
ไปป๊อปไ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 ป
อ้าวอ้าว
มันวิ่งผ่านเสามาสี่
มอสไปไป
อะไรวะ
เสาแล้วเนี่ย เออ
อะไรวะ
อาจจะเอเลี่ยนมือใหม่ อย่าว่าน้องอย่าว่าน้อง
เออ
เอออย่าว่าน้องเชี่ยไม่
มันไล่ใครไป
บูลลี่เหรอ
เออ ขี้บูลลี่ฮอนะขี้เยสด้วยนะ
โอ้จะรอดไหมเนี่ย
พี่จ๋าแนมจะต่างอ่ะ
ไม่น่ารอดนะเอ้ย
เขาติดแผลลึกว่ะทำไงดีวะ
เลยรักษาตัวเองดบดบ ขอตีกลองแป๊บนึงนะเดี๋ยวช่วย
มี Predator มาเป็น
โอ้ยมันอยู่กับมอส
แต่ล่าสุด โอเค
โอ้ยเฮีย
ไปช่วยเซฟ
อันนี้จะรอดสีไหมเนี่ยกูจะตายแล้ววะ
เดี๋ยวกู
กูซ่อมเครื่องมันนิดเดียว
โอ้ย
ช่วยนายเอง
มันตีไกลจังอ่ะ
ช่วยแล้วฮิวเลยปะ
ตีไกลตัวเนี้ยเวลามันคลานต่ำอ่ะ
คำสาป
เวลาคลานต่ำมันตีไกลมากหมอตีทะลุไม้ทะลุหน้าต่างด้วย
ไกลมากไกลมาก
ไม่เป็นไรถือว่าได้เจอแล้วเรียนรู้
วีกี่แล้ว ไม่ฮิวไวจังเลย กูไปซ่อมเครื่องก่อนเลย
ธรรมดาว่ะน้องบอกแล้วกูกรูเอาหมอมากูรูฮิวไว
ตัวนี้เก่ง
แม่งโคตร
มาแล้ว
เฮ้ย
ไวเลย
ครับ
มันปิดตาด้วยมันปิดตา
อุ้ยเหี้ยเกือบโดน ไม่รอดแล้วกูตาเนี้ย
อู้ อู้เสร็จ <laughs> ทางนี้มอสมีเครื่อง
ไม่เสร็จเลย
เฮ้ยชุบเฮ้ยกูจุกสุดชีวิตแล้วเนี่ยไม่ไหวว่ะ
ใช่ โชคดีละกันเอาโชคดีนะกันนะเซฟ
แม่ง ไปโดนเนี่ยว้า
ไม่เป็นไรเซฟไม่
แม่งหางยาวเนี่ย
เดี๋ยวเราจะรอดออกมาให้ได้
เล่นกับไม้ยากชิบหายเลย
รอดเดี๋ยวเท่ากับรอดหมดเว้ย
ใช่เล่นกับไม้กับหน้าต่างยากมากไอตัวเนี้ยจุกยาก
โคตรยากเลยเดี๋ยวต้องต้องเว้นแบบรักษาระยะห่างอะเพราะพลาดจังหวะทีแม่งเรียบร้อยเลย
แต่เวลาคุณ
ใช่ต้องเอวหวานอะเล่นกับตัวเนี้ย <laughs> ต้องโยกเอวหวานหวาน
โอ้ ไม่หวานนะแต่ว่าไอซีนามอสธรรมดาแม่งตูดไม่ใหญ่เท่าควีนเลย เฮ้ยแต่ในหนังแม่งตูดไม่ใหญ่นะเว้ยทำไมในเกมมันทำตูดกลมเลยวะ
เอามันมันทำมาขายไงมันต้องทำขายเลย
เนี่ยแล้วมันแล้วมันต้องพิศวาสกับเอเลี่ยนเนาะ
ตัวเนี้ยเก่ง
เฮ้ยมันออกมาว่ะ มาดิน้อง อุ้ยน่ากูจุงเบย เอาซิ
คิดว่าเสื้อมึงเป็นหัวกะโหลกแล้วมึงเทพเหรอวะ
เอาซิ เอาดิโอ้ยตีอะไรอ่ะโอ้ยกูไม่ได้จะพับไม้ครับน้อง ไม่เป็นอย่างไงก็ได้ทั้งวันนะเว้ยน้องอะไร โอ้โห โอ้โห ตีอะไรครับตีอะไร
ไม้ ไม้นี่มีมีไว้เล่นตอนแบบว่ามึงคิดว่ามึงจะไม่รอดจริงนะ
อะเตอะเตเจเจตีอะไรตีอะไร บอกเลยสเต็ปคุณอะไอตัวเนี้ยใช้ได้กับผมหรอกความสามารถแค่เนี้ย มาดิ
งอบูบูลลี่จัด
มาดิเอ้ยมันมันรู้ทันแล้ววะมันไม่ค่อยจะตี
เหี้ยมันดูไอ้เหี้ย
มันไม่ไม่ตีแล้วเนี่ยรู้ทัน
อ๋อติดโต๊ะอีกแล้ว
ไม่ใช่ห่างจิ้มแล้วจ้ะ
เออมันอุ้ย
ไอ้หน้าเนี่ย
โอ้แต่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 ไม้เดียววนตั้งโหจะสิบกว่ารอบน้อง กว่าจะรู้ทันพี่ เอาเดินติดเอาเอา
โอ้ หลุดแน่เลยหลุดแน่เลย
รู้
หลุด
หาเสาไม่เจอ
หลุด ไอ้สัส วิ่งติดกันวิ่งติดผนังไอ้เหี้ย
เออ
ให้ให้จูอีกรอบอ่ะ
นี่ไง แล้วคือกู
อ๋อ
ติดบูลลี่ไง
ได้อยู่ เห็นไหม
ใช่แล้วแต่เราจะวาง
โอ้ย
โอ้
อุ้ย ตู้เปิดแล้ว
แมรี่หมดประโยชน์แล้วทิ้งมือ
เออใช่ ทิ้งเลย
คนเหี้ย มารุมกันฮิวมา
แต่ว่าป๊อปป๊อปยังไม่เฟดสักเฟดเลยสบายสบายเดี๋ยวช่วยเองเดี๋ยวเราช่วยกัน
เออ
เชี่ยแล้วไง
ขอร่วมเกาหลังด้วยครับอ้าว
โอ้ยโอ้ยไม่น่าได้ร่วม
มันมา
โอ้ย
แล้ว <laughs> ไม่น่าได้
ไม่ได้เกาแล้วโดนโดนแขวนแทนแล้วนะตอนนี้
เดี๋ยวบล็อกให้ทีนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมอสป๊อปเดี๋ยวมีมีฮิวเตียงอยู่
อุ้ยฟันไม่โดนว่ะ
เออ
เออ ไม่ได้ไม่ได้แบบเวลาเพื่อนมาแตะเพื่อนจะได้ไม่เสียเวลาไง
โอเค
เฮ้ยมันฮิวแล้ว
แขวนก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเพิ่งยังไม่โดนสักเฟสเลย
วู้ my god อย่าเลยอย่าหวังพึ่งกับโชคโชคโชคเกมนี้เลย
โชคร้ายว่ะ โชคร้ายว่ะ
ชงเลือดแทนแล้วนะ
ฮิวเลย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 
อยู่เลยอยู่เลย เออ
skill check เด้งปั๊บทัน
มาแล้วว่ะ โอ้โหเหี้ยแม่งอย่างเยอะเลย
นี่โดนเผา
สุขภาพดีแล้วหลังตรงแล้ว
เฮ้ยจะไปเกลียดโทเทมเฉย
ไม่เป็นไรมันไม่บอดมันใช้ห่างไม่ได้
เฮ้ยเปิดมันมาเปิดประตูก่อน
มาแล้วเนี่ยเปิดเลย
เปิดแล้วเปิดแล้วป๊อปป๊อปรับให้รับให้ไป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 
รอดแล้ว
เออ
ไปแล้ว
เมื่อกี้มันตีไม่โดนถ้ามันจิ้มโดนอะล้มเลย
Let's go โอ้โอ้โอ้
เย้รอดสาม
เย้แล้วสัตว์ได้กับรอดหมดเซฟ
อืมแฟนแฟนคือคุณฟูชิ
มาแล้วเว้ยโอ้โหทุ่งเหม็นเน่าโอ้โห
ลอตเทนฟิล
ท่อนเหม็นไอ้ทุ่งเหม็นเน่าท่อนอะไรวะ
ท่อนเหม็น
จะเอ๊ะอ่านแคม เฮ้ยเฮ้ย มือกองคู่
โอ้ย เหี้ย ไปไปไปนี่ไปกู โอ้
ไม่นะ
ลืมไปแม่งไม่พ้นขวานว่ะ ปาแม่นซะด้วย ถ้าเครื่องไม่มีจริงมันมีแค่เครื่องเดียว
เฮ้ยก็เครื่องนึงเลยเว้ย ตอนนี้มึงรอดแน่เซฟเชื่อใจมือหมอคนนี้ได้
ใส่งอนเอ้ย
เอาเว้ยมาแล้วเว้ยช่วยเลย คิวแม่งตรงนี้เลย
ลงไม้ ที่พูดพูดนี่ทำอะไรวะมิติอะ
ใจเย็นนะ เพิ่งจะ ใช่ใช่
มาแล้ว
ทันอยู่
เดี๋ยวมา
ชิวๆ
มันไม่รู้จักมาดูแถวนี้วะ
เมื่อไม่เห็นเลยนะไม่มาเช็คดูเลยคิดมาคือมาคิดว่าเรา
ซ่อม
เฮ้ยมันอยู่กับมอส
ไปจากหน้าเสาแล้วมั้ง
ตู้เคาน์เตอร์
ใช่
อีอ้วนมิติ
ไปลิดมอมแมมสู้ไม่ได้หรอก
อ้วนจิมิอีอ้วนอี
อ๋อ
อีอ้วนอีอ้วน
อ้วน ไม่โดนอีอ้วน นี่หน้าแหกไปแก่
เฮ้ย
มาหมดเลยเว้ย
อีอ้วนอีแก่
<laughs> มาครบเลย
โอ้ยไม่โดนไม่โดนว้าย
โอ้ย โอ้ไม่นะ ใครมาทำมอสเดี๋ยวจะไปเล่นมันให้
เนี่ยวิ่งมาแล้ว
อ๋อนี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมาแล้วมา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  skill check เด้ง skill check เด้งไหม
กูโดน กูโดนแขวนสองอะ
เด้งเธอป้าบ Come on let's go let's go วู้ฮู้ กำลังมาช่วยบักเซฟ มันตามมาว่ะ ว้าว ว้าวเฮ้ยรอบนี้รอบนี้ไม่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 ขวานบลูทูธว่ะ ว้าว
ขวานบลูทูธที่เหี้ยโดนได้ไงไม่รู้ชิป
ว้าวว้าว ว้าว
ช่วยกัน
Na festa do fim de semana.
Come on baby โอ้ยเติมขวานแล้ว Come on let's go เข้ามิติไปเอา ที่ปั่นไฟฟรีๆเอ้ยป๊อปจะปั่นเสร็จแล้วนี่หว่าเย้
ใช่
แล้วก็เอากระเป๋าพยาบาล add-on ฟ้ามาไม่ได้ใช้เลย ของแพงซะด้วย เฮ้ยใครอยู่ในนี้
กูเองอะ
อยู่ไหนอะมานี่มานี่คิวให้แป๊บเดียว อ๋อ ไม่ฮิวไม่ได้
ยิงไม่ได้อะ
อ๋อฮิวไม่ได้รอก่อนติดบัฟหรืออะไรไม่รู้
เพื่อนมันมาประตูนั้นน่ะ
เดี๋ยวกูให้กำลังใจมึงในนี้รอแป๊บ
มามา โอ้ย
โอ้ยตามแมนจะด้วย เอื้อ
เอ้ยเอื้อ
เป็นยังวะ ไม่ฮิวไม่ได้อยู่ในนี้ฮิวไม่ได้อะ
รอแป๊บนะเซฟ
อะ
มันฮิวในโลกหน้าไม่ได้
อยู่ได้
ไม่ได้
โอเคมาแล้วแต่มอสลงหน้าประตูใช่ไหมประตูประตูมอสเปิดเสร็จยัง
เฮ้ย
เอ่อประมาณห้าสิบอ่ะ
ห้าสิบ
ไล่กูต่อไล่กูต่อ
โอเค
Yeah, boy.
เฮ้ย
มันไม่ไล่ใครวะ ช่วยมอสก่อน
ได้ที่นี่
ว้าวอุ้ยมันรู้ทันไอ้นี่นี่รอบนี้มันรู้ทัน
ช่วยละช่วยละ เปิดเลยไหม
เอ้ยเอาสิ
เฮ้ยทีนี้ไม่ได้นี่หว่าประตูเนี่ย
เขาเปิดประตูอีกฝั่งแล้วเก้าเก้าแล้ว
โอเคโอเค
มาได้เลยมาได้เลย
ไม่โอ้ shit
ไม่เป็นไร
คานมา
ชายผู้ตายทุกแมตช์
เซฟตุยแล้วเหรอ
ชายผู้ตายทุกแมตช์ เฮ้ย เฮ้ย ทัน
ลีออนวิ่งมาจากไหนไม่รู้
เกือบแล้วกู เนียนจัด
รอดสามแล้วก็รอดหมด
เออแล้วหาก็รอดหมด <laughs> แต่ว่าคนที่ไม่รอดคือเซฟอีกแล้ว
ไม่เป็นไร
เศร้าอ่ะ
ตายทุกเกม
เอาละก็เป็นไงกันบ้างครับผมกับเซตกู้ภัยแบบใหม่ของผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็สามารถลองนำมาใช้กันดูได้ โอเค ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นเซต perk อะไรก็รอติดตามได้ในช่องนี้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับผม